เอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Team Fortress กันครับว่าวันนี้ผมเล่นเป็นเดนแมนนะเออใช่เดนแมน เราจะมาดูกันว่าเราจะฆ่าคนได้กี่คน ในสามด่านนี้ แค่แค่สามด่านนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมก็ ผมเล่นแค่ เฮ้ย ยังไง ของดีผมขอเปิดก่อนนะ อ่าฮ่าของดีแน่ ก็ของดีนะแต่ว่าเก็บเอาของจริงละ ฉันต้องขอโทษด้วยนะโซเจอร์ จะต้องลบ ปืนของนายออก เพราะว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาเป็นเอ่อโซเจอร์แล้วกันโซเจอร์เป็นคนเล่นเยอะ ระวังนะ เออ โอ้ เออ ได้อย่างนี้สิเก้าร้อย อันนี้อันนี้ผมลืมบอกแมปนะว่ามันเป็นแบบเยติพาร์ค เริ่มมาก็เหลือสี่นาทีแล้วเหรอ อาจจะลืมบอกท่านผู้ชมนะว่าผมเล่นสามตา จริงนะ สามตาหมายถึงแบบนะ หมอหมอหมอ ตายแล้วผมจะตายแล้วเรียบร้อย sniper เออไม่ใช่บัตร
There's three fucking sentries.
ใครพูดอะไรวะไม่ฝากด้วย ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะว่าผมเป็นสายฟรี โอ้ยไพโลมันไม่ตายได้ไง
Oh no.
อ่า
They're all at the top. They're all at the top.
อุ้ยขอโทษ นี่ เออ คุณของเปอร์นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราฆ่าคนได้เราจะได้ เลือดประมาณยี่สิบหน่วยนะ เออ คนเออคนไทยนี่แหละ ฆ่าคนได้เก่งมาก ฆ่าคนได้แล้ว เออ เจ็บนะรู้ไหม เฮ้ยกระสุนหมดไปไม่รู้อ่ะ จุดแบบเรา
Come on, man.
นี่กี้ อาฮ่าได้แบบนี้ ไปลุยกันโอ้ เพราะว่าอันนี้เราน่าจะ ตายเนี่ย ใช่ ตาย
There's a sentry at the corner.
โอ้ยปวดจัง
Carefully. Nice, nice.
เย้ เราชนะเว้ย
Haha. Stop it.
โอ้ไม่นะหมอ
ภารกิจจะเริ่มใน หกสิบ วินาที
เรามาอยู่ทีมแดงกันนะ ป้องกันป้องกันเออ checkpoint ของเราไม่ใช่ checkpoint ดิ checkpoint อันนั้นน่าจะเป็นจุดเกิด อันนี้ผมรู้ชื่อ
ภารกิจจะเริ่มใน สามสิบวินาที
Should I go medic? Up to you. Uh, two medics is pretty good, but we need engineers to set up defense.
Alright, I'll go medic.
ภารกิจจะเริ่มในสิบวินาที ห้า สี่ สาม
โอ้
สอง
ตายแล้วหมอหมอ
หนึ่ง
เออ เฮ้ยเจอยาพอดี จะได้เปิดได้ยินเฮ้ยนั่น Uber ชาร์จ Uber ชาร์จแล้วพี่เราต้องจัดการมันเอา ใครมันปาเจกันนี่วะ เออ โอ้ ฉันว่าเราต้องหนีนะ เอออย่างนั้นก็ฆ่าผมได้ว่ะ โอ้แล้วก็เป็นคนฆ่าผมด้วย
I'm gonna be healthy, protect me while I set up.
และผมได้สามคะแนน แล้ว
I need C R. I mean heavy, sorry. Yeah, pushing. Get ready.
โอ้ยสเกล เลือดมันน้อยมากเลยนะ นายหลุดจากฉันได้ไง ฉันไม่สนใจ
I don't know, man. Hello? We're gonna.
โอ้บู ทำไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่า ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าผมได้ลง mod สอง mod นะ เป็น mod เอ่อฮันกับ mod เอ่อ พี เอ โอ ก็คือภาคไทยของเขา โอ้ย มาได้ไงวะ
The mech will knock me out.
อ๋อ มันแอบซุ่มเหมือน spy เอง sniper เหมือนกันด้วย เป็นไปไม่ได้ มี
Alert! The control point is being contested. Alert! The control point is being captured.
โอ้ มันใช้ได้อ้า
Alert! Our control point is being captured.
On the way.
หมออย่าเพิ่งไปไหนเลย หมอ หมออย่าเพิ่งไปไหน หมอตายแล้วอ่ะ
Oh, my beloved Beam is back as engineer.
ได้ไงอ่ะ ยิงโดนอยู่นะโหเลือดโคตรน้อยเลยแสดงว่ายิงโดนแต่
I keep missing my shot. Help! Oh my goodness!
Alert! The control point is being captured.
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเหลือแค่เจ็ดนาทีเองเหลือแค่เจ็ดนาทีเอง
ตาย
ตายไม่ใช่ spy ไหนไม่ใช่ spy หรือเปล่า engineer แพ้ไม่ได้นะ เป็นตัวนาย Would be in the red sky in the room you me seven อ่ะ
Time has been added.
หมอ ดีมากป้องกันจากดูได้ จรันเตร โอ้ เดี๋ยวตาต่อไปก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ผมคนหลังอยู่เลย เฮ้ย ตาย ได้ไง ได้ไง โอ้โห หน้าตาแบบนี้ เส้นผีโอเก้ โอ้ผมต้องได้แน่เลยอ่ะ ได้สิเว้ยได้ เกมนี้โคตรดีเลยเพราะว่า วาวเป็นคนสร้างไง ใครอาจจะดู
Alert. The control point is being contested.
ดูได้อยู่ ตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนของ เจดีพาร์ค
You're gonna get heavy. Keep the sniper.
ว่า ปักกลับมาที่เดิมดีกว่า ได้แซนด์วิช เลือดด้วย
Control point is being contested.
เหลือเจ็ดนาทีเอง ว้าช้า เอ
The sniper uh, outside kind of kicking our ass right now.
อ เห็นว่ามันนานปิดเอาไว้ อีก
The sniper's in
ฉันอยาก เอ ยมันติด Uber ครับ แค่จะฆ่า หัวใจจะพังเสียงผู้หญิงกูต้อง ได้เหรอ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นความบรรลัยของโดเบอร์แมนตัวเมื่อกี้ เอ้ย
G G.
ไม่นะทีมบลูชนะ
The main issue was uh, sniper.
แต่อย่างน้อยผมก็ได้ เหรียญบัตร โมนา เมดิ เยติพักก็ได้เยติพักก็เยติพัก เสียงอะไร โอ้ น่ากลัวจัง ไม่เด็ก ไม่มีอะไรทำเอาแค่เบื่อเฉยๆอะไรเราจะตัดไปตอนที่เออมันโหลดเสร็จแล้วกันเอาล่ะมาแล้ว
Sixty seconds.
ยินดีต้อนรับสู่ Team Fortress ทู แบบเยติพัก หมอดีกว่า
Competition begins in thirty.
เพื่อตาย ที่ผมตายแค่เปลี่ยนตัวเฉยๆเพราะผมไม่รู้วิธีการตาย ผมเริ่มดูมาแล้วจาก
Competition begins in ten seconds.
ตานี้จบทีไรตานี้ถ้าตานี้จบผมจะ
Two,
เลยนะ
one.
อ่าฮะเข้าใจนะ
ภารกิจจะเริ่มใน หกสิบ วินาที
Hoido!
นี่ก็ได้หมอ ช่วยหน่อย เดี๋ยว ข้าเป็นหมอนี่ข้าไม่ต้องการอะไรช่วย อ่าแล้วไปส่วนไหนของเออตึกกันแล้ววะเนี่ย
ภารกิจจะเริ่มใน สามสิบวินาที
เหลือแค่สามสิบวินาทีเหรอ รวดเร็วรวดเร็ว
ภารกิจจะเริ่มในสิบวินาที
เหลือแค่สิบวินาทีเอง
ห้า
โอ้ยหมอโอ้ยเป็นโซเจอร์
สี่ สาม สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
ตายมา เออ อ้า
Blue team has been wiped out.
ทีเวิร์กเป็นทีเวิร์กโซเจอร์ ไฮโลจะมาช่วยนายแล้ว ตายทำไมถึงตายเนี่ย ต้องเอาชีวิตรอดภายในแบบนี้ให้ได้ ไม่ใช่คอนเทนต์ เออตายครับ มีคนสร้าง ไม่มีมั้ง นะ จะมีแค่ส่วนร่วมแค่สองเอง เออ
Thank you, engineer.
ขอบคุณ engineer เฮ้ยมี crack spy ด้วย เออ ผมเจอแครปสไปด้วยแต่ผมจะไปแล้วเพื่อจะไปช่วยคน ฮูฮูฮู ไม่ใช่ ไม่มีศัตรูแล้ว engineer เดี๋ยวซื้อที่ไป เดี๋ยวนี่มาโย งานรู้ว่างานมันยาก ลืมไป อย่างนั้นก็ headshot วะ ไม่ใช่ดิต้องไม่ได้คิด เอา จาก เออซื้อแค่ โอ้ยมันวาร์ปเหรอ ขอโทษพี่ทำเสียงดังเกินไป แต่ว่าเราน่าจะชนะนะ พวกเรามี engineer ทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะ แต่เราต้องช่วย engineer เอาไว้ ช่วย engineer ที่คอยเด็ดเอาไว้ ไปมันเซ็ตเป็นที่เราแล้ว เอ้ยผมไปหา spy crab ดีกว่าใช่ไหม เออ ออนนออนนอ ฟังเถอะ เวลามันจะหมดแล้ว เออแค่นี้แหละแค่มาเยี่ยมเฉยๆอะ อีกแค่สองนาทีสุดท้าย ต้องได้ อะไรวะเนี่ย ขอเถอะ ขอให้ชนะเถอะขอขอให้มันไม่ ends in thirty seconds. เฮ้ยเตาอย่า อย่า เพื่อคลิปนี้
Control point is being
ไอ้เก้า ยิงใจไว้ก่อน จะได้ชนะแล้ว ไม่ได้บวก ไม่ได้บวกนะแต่เข้าร่วม Overtime เย้ เราชนะแล้วอุ้ยได้ไปแล้วผม เอาละนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป
ภารกิจจะเริ่มใน
นะ ลาก่อน
หกสิบวินาที
บ๊ายบาย